พี่วสันต์มีคำถามเข้ามาครับก่อนหน้าที่จะมาหาพี่วสันต์เนี่ย car care เขาถามผมเมื่อวานเขาไปดูคลิปที่เราทำกันว่าไปเจอตัวสเปรย์ตัวนี้เขาบอกว่าจะทำยังไงจะติดต่อซื้อตัวนี้ไปพ่นในรถยนต์ให้บริการลูกค้าตาม car care เนี่ยครับ
น่าสนใจนะ
ครับ
มันจะเป็นรายได้
อืม
อยู่จะไปคิดเขาเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคันหนึ่งซื้อเครื่องเครื่องสามหมื่นเดี๋ยวจะหมดแล้วนะ
อืม อืม เครื่องนี้นะครับ
เครื่องมันจะหมดแล้วนะ
อืม
เพราะว่าตาม dealer เบนซ์ก็ติดต่อมาวันนี้พันทวียนต์ติดต่อไอ้ไอ้ชลบุรีขอมาผมอยากให้
ครับ
dealer เบนซ์ทั้งหมดเนี่ย
มี
มีเครื่อง
ไว้พ่นให้ลูกค้าก่อนส่งมอบหรือเวลาลูกค้าเอารถมา service
สองท่อนเลย
ครับ
พอมาปุ๊บ
อืม
พ่นก่อนเพราะไอ้ช่างผมมันก็กลัว
ช่างก็กลัวติด
ช่างบอกรถ
ตั้งแต่รับรถเลยใช่ไหมครับ
รถบอกรถญี่ปุ่นหรือเปล่าวะรถเกาหลีหรือเปล่าวะรถไอ้อิตาลีหรือเปล่ามันก็กลัวเพราะช่างผมอ่ะ
อ่า ไม่รู้ใครเป็นใครไงครับ
ก็พ่นให้เขาก่อน
ครับ
แล้วไปซ่อมวันหนึ่งหรือครึ่งวัน
อ่า ก่อนส่งมอบพ่นอีก
แต่ปุ๊บผมพ่นเลยแล้วก็รอเขามารับปิดไว้เลย
โอ้ครับ
ก็ไม่กี่ตังคันไม่กี่ตังหรอก
ครับ
ติดต่อมาแล้วกันไม่อยากบอกแต่มันใช้ค่าแรงเยอะไง
อืม
เครื่องแล้วก็ค่าแรงนะ
ส่วนคาแคร์จะเอาไปคิดราคายังไงก็แล้วแต่
ก็ไปคิดเอาแต่ผมเนี่ย
ต้นทุนของคุณ
ของผมเนี่ยผมทำฟรีให้ลูกค้า
ครับ
ที่ dealer ทุกคนเขาบอกเฮ้ยฟรีลูกค้าคันนึงไม่กี่ตังค์
อืม
ก็ทำไปส่วนค่าแคร์
เพื่อความเพื่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้เบนซ์เนี่ยนะฮะ
เออค่าแค่อยากไปบริการจะไปคิดเขาสามร้อยห้าร้อยพันนึงก็แล้วแต่มันต้องใช้แรงงานใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ติดต่อมาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
พี่ประสานตอนนี้ดูเหมือนไปข้างนอกทุกที่คนไทยบอกว่าเห็นสภาพของการใช้ชีวิตแล้ว ทุกคนพยายามมองถอยกลับไปที่รัฐบาล
โอ้ผมไม่
พี่ประสานคิดยังไงครับ
ผมอยากเชียร์รัฐบาล ให้ กระตือรือร้นเขาก็ทำงานเต็มที่เพียงแต่เขางมโข่งใช้คำว่างมโข่งไปนิดนึงนะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าอยู่เปลี่ยนรัฐบาลนะยุ่งตายเลยนะ
ยุ่งไหมครับ
ยุ่งตายเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเวลามีไอ้เขาเรียกอะไร
ครับ
วิกฤต วิกฤตแพนิคอะ
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกแล้วมันเชื้อระบาด
ครับ ครับ
ทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
มันต้องใช้ทหาร ต้องใช้กำลังทหาร
ทหาร ครับ
และทหารที่ต้องรู้ใจกันแล้วอยู่ไปเอารัฐบาลที่ไม่ใช่
อืม
มาจากพรรคการเมืองที่มันเขม่นมันเกลียดกันอยู่นะทหารเขาใส่เกียร์ว่างอยู่ตายเลยนะ
เสร็จเลยนะครับ
ตายนะ
อืมอืม
ตอนนี้เราเหลือกำลังทหารอย่างที่ผมบอก policy เนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่ไปนอน โรงแรม ใช้คำว่าพักผ่อนอยู่นี่อย่าไปใช้คำว่ากักตัวแล้วกัน
ครับ
สาธารณสุขคนก็ไม่พอ
ฮะ
อยู่อาจต้องเอากำลังทหารมาล้อมให้ห้ามออกนะสิบสี่วันนะยัง
ใช่
อันนี้ต้องใช้กำลังทหารตำรวจก็ไม่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมอยากเชียร์
จะ ครับ
อยากเชียร์ว่าให้ทหารอยู่สักพัก
ครับ
ให้มันพ้นภัยไอ้จากไอ้เชื้อโรคระบาดไปสักพัก
ครับ
นะครับ
ครับ
ไอ้ทางเยอรมันเขาก็ประกาศเขาใช้คำว่านะแพน อะไรนะ pandemic หรืออะไรผมไม่รู้อะ
ครับ
ภาษามันระบาด ระบาดไปทั่วไม่ใช่ panic นะ
ครับ
pandemic อะไรก็ไม่รู้นะมันแสดงว่า
เป็นคำเป็นคำของเขาเนี่ยนะครับ
มันภาษาอังกฤษแปลว่าระบาดจนควบคุมไม่อยู่ น่ากลัว
ก็เมื่อเช้านี้มีข่าวนะครับว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกประกาศแล้วครับว่าไวรัส สิบเก้า โควิดตัวนี้แพร่ระบาดไปแล้วทั่วโลกครับพี่ประสานประกาศเมื่อเช้านี้เองครับ
นั่นแหละ
อืม
เขาบอกอยู่ช่วงระหว่างเอาไม่อยู่อ่ะใช้คำว่ามันเป็นโรคเอาไม่อยู่
ครับ แล้วก็แวดวงกีฬานี่ไปหมดนะครับพี่ประสาน ล่าสุดนี่ก็มีดาราฮอลลีวูดอย่างทอมแฮงก์ก็ติดแล้ว
เหรอ
ติดแล้วครับติดแล้วครับพร้อมครอบครัวด้วย
เพราะเขาเจอคนเยอะอ่ะ
ใช่ครับไปสัมผัสคนเยอะ
แล้วไอ้ทอมแฮงค์มันเจอคนอีกเท่าไหร่
ครับต่อไปอีกเท่าไหร่อืม
ต่อไปแล้วแล้วไอ้นั่นยังไม่ออกอากาศบูบอกงานนี้งานนี้อันตรายมาก
ครับ
อันตรายมาก
อืม
เผลอๆคนตายครึ่งโลก
ทีนี้ถ้าเกิดว่า
เผลอๆคนตายครึ่งโลก
โอ้โห
โยธิน
โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่ประเทศที่มีวิวัฒนาการทางการแพทย์ไม่ดี
ฟัง ฟังผมพูด
ควบคุมไม่ได้
ฟังผมพูดคนไทยยังไม่เป็น
อืม ครับ
เราป้องกันตัวเองอย่าไปพึ่งรัฐบาลมากรัฐบาลเขาก็ทำของเขาเต็มที่
อืม อืม ไม่ต้องไปรอรัฐบาล
รัฐบาลมีหน้าที่คืออย่าให้คนต่างประเทศเข้ามา ปิดประตูได้ปิดเลย
ครับ อ่า
ปิดเลยแล้วคนไทยในเนี้ย
อ่า
มันยังไม่เยอะ
ครับ
ก็ไอโซเลตปลีกวิเวก
อืม
อย่างผมปฏิบัติธรรมถึงเจ็ดวันนี้
ครับ
แล้วมีคนปฏิบัติธรรมสิบสี่สิบสี่สิบห้าวันอยู่คนเดียวเขาเรียกขังเดียวขังเดียว
ครับ
คนนี้
ปิดวาจาไหมครับ
ปิดหมด
มือถือไม่ติดต่อเลิกคุย
ปิด ดูแต่ลมหายใจอย่างเดียวหลับ
งานวางทั้งหมดไว้เลย
ปิดทวารหมดปิดหูปิดตาปิดปากไม่พูดสิบห้าวัน
อืม โอ้โห
ทำกันมาบ่อยๆปลีกวิเวก
ครับ อืม
ขังเดียวเขาเรียกขังเดียว
ครับอยู่กับตัวเอง ครับ
แล้วมันก็รอดปลอดภัยนะทางพุทธนะนะเป็นโอกาสทองแล้วล่ะ
อืม พี่ประสานทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
ผมเข้าทิ้งเจ็ดวันเนี่ย
ครับอืม
แต่ภรรยาผมไปทิ้งสิบห้าวัน
ดอกเตอร์ไก่ไปทีสิบห้าวัน
ยุวพุทธเนี่ยเขามีเขามีห้องอยู่เดียวเลย
อ๋อยุยุวพุทธ ครับอืม
รีบไปสมัครเลยตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรไปเป็นโอกาสทองละ
อืม ครับ
จะได้เอาพุทธศาสตร์มาใช้
อย่างคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยติดต่อเข้าไปได้ไหมครับยุวพุทธติดต่อไปได้เลยนะครับ
ไปเลย ฟรีหมดอ่ะไม่เสียตังค์เลยนะ
อ่า
อาหารการกินเขาส่งอาหาร
ครับ
วางไว้ให้ดูแล้วอยู่ไปกินเป็นเหมือนกับกุฏิพระเดียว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 อยู่ที่รังสิตเออขังเดียว
เดียวเลย อยู่รังสิตนะครับ
สิบสี่วัน
อืม
สิบห้าวัน
ท่านใดไม่รู้จักนะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ฮะยุวพุทธและติดต่อดู
ยุวพุทธ
ครับ
ฟรีของเจ้าของคือ
อืม อืม
อังกฤษตางูอ่า
อ๋อพิกกี้ฮีท
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ว่องกุศลไม่ใช่ว่องกุศลจิตนะฮะว่องไวอะไรสักอย่างหนึ่ง
ว่องวานิช
ว่องวานิช
อาคารว่องวานิชของเขานะเขาทำบุญมาเยอะ
ครับ อืม
แล้วคนก็อบรมอย่างเงี้ยไปตั้งเป็นเป็นแสนแสนแล้วล่ะแสนแสนคนแต่คนรู้น้อยอ่ะคนพอบอกว่า
อืม อืม
ขังเนี่ยขังตัวเองไม่ให้พูดมันจะตายให้ได้นะ
ครับ
หยุดพูดตายนะมนุษย์เนี่ยหยุดพูดอ่ะ
ครั้งแรกที่พระสันเข้าโครงการตรงนี้ เป็นยังไงครับอึดอัดไหมครับกับตัวเอง
โอ้โหทำไมมันเราไม่เคยนึกว่าถ้าเรามาอยู่เฉยๆ
ครับ
กินแล้วก็นอนแล้วก็นั่งแล้วก็เดินแล้วก็ดูใจตัวเองว่า
อ่า
มันยิ่งกับติดคุกอีก
ครับ
อึดอัดอะไรขนาดนั้นมันอึดอัดทนไม่ได้เลยเราไม่รู้ไง
อืม อืม
เราทำไปตามกิเลส
ครับ
เราอยากพูดแล้วก็พูด
ฮะ
อยากดูทีวีแล้วก็ดู
ครับ
มันก็หมดไปวันๆหนึ่งเขาเรียกว่าฆ่าเวลาทิ้งอ่านหนังสือพิมพ์ชั่วโมงหนึ่งไปนั่งอะกินอาหารอีกชั่วโมงเจอเพื่อนสองสามชั่วโมงไปเล่นกีฬาไปตีกอล์ฟมันก็หมดไปวันๆเราไม่รู้ตัว
ครับ อืม ครับ
แต่พอให้หยุดกิจกรรมแล้วมาดูตัวเอง
อืม
มาดูใจตัวเอง
ครับ
เขาเรียกดูเวทนาตัวเองว่าเรามันคิดอะไรอยู่
ครับ
แล้วมันคิดดีหรือไม่ดี
อืม
นั่งมองจิตตัวเองเนี่ยนะ มันคิดเอ้ยคิดไอ้นี่มันคิดไม่ดีแล้วอันนี้มันคิดดีแล้วดูใจตัวเองแล้วก็ดูลมหายใจเข้าออกมันทรมานสุดๆเลยนะ
ครับ
ทรมานแบบเหงื่อออก
อืม
คันตัวทั้งตัวเลยนะโอ้โหมันขนาดนั้นนะ
ครับ
เราไม่เคยนึก
ครับ
ท่านผู้ฟังถ้าฟังเองเนี่ยท่านลองทำนะ
อ่า ลองดูนะครับอยู่บ้าน
อยู่บ้าน ทำเองก็ได้นั่งเฉย
ทำได้ด้วยตัวเองเลย
ๆแล้วก็หายใจออกยาวๆหายใจเข้า
ครับ
ลึกๆให้รู้ตัวว่ามันออกให้รู้ตัวมันออกเนี่ยมันออกจากต้นลมนะ
อ่า ครับ ฮะ
ออกจากท้องเนี่ย มาผ่านจมูกแล้วไปยาวให้รู้ตัวไปตลอดให้ดูลมหายใจนะให้เห็นน่ะ
อืม ครับ
แล้วก็หายใจเข้าลึกๆลึกไปที่ท้องเลยนะ
อืม ฮะ
เนี่ยดูมันไปเรื่อยๆดูซะเนี่ย เข้าก็รู้ออกก็รู้เนี่ยนะมันเป็นประโยชน์มหาศาล โดยเฉพาะช่วงนาทีนี้มันเป็นไวรัสที่ออกไปแล้วมันติดมันเหมาะที่สุดจะเอาเวลาเนี่ย
ครับ
ไม่ออกไปไหน
ฮะ
นั่งตรงไหนก็ได้แล้วก็หลับตา
ครับ
นะมันก็จะไม่มีคนมากวนอยู่ด้วยนะ
ครับ อืม
ไม่งั้นถ้าลืมตานะมันก็กวนกันอ่ะ
อืม
เฮ้ยมึงมองกูเรื่องอะไร อ่า
จิตก็ปรุงแต่งไปละอืม
เราหลับตาปุ้งภรรยาก็ไม่กวนด้วยเอ้ยเรากำลังปฏิบัติธรรมเมียเขาก็จะไม่ไม่ไม่มาวอแวเออผมนั่งใช้วิธีนี้อยู่บ้านนะ
ครับ ครับ
นั่งนิ่งๆเงี้ย
ได้ผลด้วยนะครับ
โหได้ผลมาก
อืม
ผมนั่งทำทั้งวันอ่ะพอว่างเมื่อไหร่ผมก็ทำผมก็ทำทำมาตลอดทำมาสามสิบกว่าปีละ
ครับ ฮะ ครับพี่ประสานครับเราขึ้นหัวข้อไว้ว่าวันนี้ก็คือว่าไทยเจอแน่โควิด สิบเก้า เฟสสาม ถ้าเข้ามาแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรครับ
ไม่ต้องขึ้นอย่างนี้หรอก
อ่า
ขึ้นว่าโลกเจอแน่
โลกเจอแน่
แล้วไทยจะพ้นได้ยังไง
ครับ
เราจะบอกไทยเจอแน่
อืม
ทั่วโลกเจอแน่
ครับ
spread over เนี่ย
อืม
ระดับสามทั่วโลกเจอแน่ๆแล้วไทยจะป้องกันยังไง
เจอแน่ทุกประเทศทุกทวีป อ่า
อ่า
มีไอเดียไหมครับ
เป็นคนไทยก็จะไอเดียตะกี้ไง
อ่าไล่ไล่มาทั้งหมดนะครับ
หยุดกิจกรรม
อืมอยู่กับบ้าน
Happy Birthday หยุด
หยุดอย่าจัด
งานศพ ส่งดอกไม้
ครับส่งเงินช่วยไปทาง
หลีดทางทางไลน์ส่งทางไลน์แล้วส่งเงิน
ส่งทาง ลีตัวนี้ส่งทางไลน์ได้นะครับ
ส่งไลน์
ครับ
หยุดกิจกรรมทั้งหมด
อืม
ไม่ต้องไปสังสรรค์เฮฮาดูกิจกรรมดูกีฬาอะไรทั้งหลาย
ครับ
อยู่กับบ้าน
อืม
เงินที่จับ ก็อันตราย
ครับ
จับได้แต่ว่าอยู่ต้องล้างมือ
อืม อย่างที่พี่วสันต์บอกนี่นะฮะสเปรย์เลยครับจับเหรียญจับแบงค์
เนี่ย เมื่อเช้าไปกินอาหารมันทอนมานึก
ฮะ
ผมพกอันนี้ถืออันนี้ไว้ก่อน
พกไว้เลยนะครับตัวนี้
ไม่พกถือ
ถือไว้แทนมือถือ
พกยังลืมนะ
ครับ
ผมถือเลยมันไม่ลำบากเพราะอยู่ยังถือมือถือทั้งวันน่ะ
อ่า ยังถือได้
มือถือทั้งวันอยู่ไม่เคยทิ้งมันเนาะ
ไม่เคยครับ
ตอนเนี้ยตั้งอกตั้งใจเลย
เป็นอวัยวะที่สามสิบสาม
ตั้งใจเลยนี่ทิ้งไป
ครับ
ถือไอ้นี่ไว้แล้ว
มาพกมาพกตัวนี้แทน
แล้วท่านจะอยู่รอดปลอดภัย
ครับ
นานกว่าอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม
หรือสองเดือนสามเดือนมันต้องมี
อันนี้พกได้ทั้งวันนะครับ
มันต้องมีวัคซีนออกมา
อืม
มันต้องมี
เมืองจีนออกบอกออกมาแล้วครับพี่วสันต์ครับใช้เวลาในการคิดค้นวัคซีนประมาณสิบแปดเดือนก็คือหนึ่งปีครึ่ง จากที่เขาเจอโรคนะครับอืม
เออ ถ้าวัคซีนออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ปลอดภัยแล้วค่อยกลับมาใช้ normal life ชีวิตธรรมดา
ปกติ
ตอนนี้ต้องตั้งใจอย่างนี้เลยถือไว้
อย่าหวังไปพึ่งรัฐบาลนะครับ
เนี่ยพูดพูดพูดเนี่ย
พ่นเลย
ผมฉีดมันทั้งวันอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ลำบากอะไรนี่หว่า
ครับ
นะ
พี่วสันต์ในมุมของการทำโชว์รูมเบนซ์ ลูกค้ารวยๆเวลาจะมาดูรถเบนซ์เขากลัวไหมครับ
ยังไม่กลัว
อืมเพราะเรามีความเชื่อมั่นในเขา
เขา <laughs> ไประยะที่มันมาก็ห่างกัน
ครับ
แล้วมาถึงผมก็แจกกันนี่ไปขวดหนึ่งก่อน
แจกไปเลยเอาไปฟรี
เออเผื่อท่านเข้าห้องน้องห้องน้ำท่านฉีดเออเขาก็สบายใจรู้สึกว่าเราระวัง
อืมไปพ่นซะ มันเป็นเหมือนเป็นการช่วยรีมายเขาด้วยนะครับ
อ่า
ว่าทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำสาธารณะคุณอย่าลืมฉีดอย่าลืมพ่น
ผมฉีดไอ้ ไอ้ตุ่มชักโครกผมฉีดเองนะ
อืม อืม
ไอ้เปิดก๊อกล้างมือผมฉีดเลยนะ
ครับ
แล้วผมก็เช็ดเช็ดนิดหน่อยไม่เช็ดก็ได้มันเปียกๆเดี๋ยวมันก็แห้ง
ครับ
ผมเองก็ทำ
อืม
ใครไม่ทำผมก็ทำไปเงี้ย
แล้วเวลาคนที่เขาออกไปใช้ชีวิตตามห้องน้ำสาธารณะในห้างสรรพสินค้า
พกไว้
น่ากลัวไหมครับพี่วสันต์
น่ากลัวสิ
อืมอืม
กี่ร้อยพ่อพันแม่ไปโดนอ่ะ
อืม อืม
ผมไม่รู้อ่ะผมป้องกันอย่างนี้ถ้าอยู่ถามว่าในโชว์รูมผมทำยังไง
อืม
ผมบอกตอนเนี้ยใครมาดูรถมาจอดโชว์รูมผมเนี่ยนะ
อืม ครับ
ถามผมมาถามเลยว่า ผมขอพ่นใบเดียวผมพ่นให้ฟรีเลยนะในรถอ่ะ
อืม ครับ
ฆ่าเชื้อให้หน่อยผมมีเครื่องอยู่
อืม ครับ
ใครก็ได้มาวันสิบคันผมก็พ่นให้สิบคันผมพ่นให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่มาแวะโชว์รูมนะ
ครับ แวะมานะครับ
ไม่ใช่รถแท็กซี่มาทั้งวันผมตายเลยนะ
ไม่ไม่ได้นะครับ
<laughs> นะผม
อืม
ไอ้อย่างนั้นช่วยไป car care แล้วกันเดี๋ยวให้ car care เขาไปทำเราทำไม่ไหว
ครับ car care ที่สนใจนะครับจะติดต่อเข้าไปซื้อน้ำยาตัวนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
ก็ทีตอนนี้โลกมันแย่มาก
ครับ
มันอะไรไม่รู้ในสภาผมก็กลัวว่าเขาประชุมประชุมกันเนี่ย
อ่า
เกิดมีใครเพิ่งกลับมาจากไปดูงานมาคนเดียวน่ะ
ครับ
มันหมดสภานะเดี๋ยวสสไม่เหลือแล้วใครจะทำงานน่ะ
อ่า แต่ตอนนี้พี่ประสานครับเขาบอกเองท่านนายกติดแล้วนะครับ เป็นไวรัสการเมือง
<laughs>
<laughs> จะจะช่วยยังไงครับ
นายกก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าท่านออกไปสัมผัสคนทั้งวัน
อืม
รู้ได้ไงไอ้ไอ้ชาวบ้านที่มาหา
อืม เพราะยังไม่มีการแสดงอาการ
ผมกลัวนายกไปก่อนนะไปก่อนแล้วยุ่งเลย
อืม
ถ้าประยุทธ์ไม่อยู่ตอนนี้ยุ่งเลยนะคนเดียวอ่ะ
ยังมีพลเอกประวิตรนี่ครับ
ขึ้นมาแทน
พอจะช่วยท่านนายกประยุทธ์ได้ไหมครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกนี่เนี่ยเผลอๆผมก็จะเกาอีกนะ
ฮะ
ถ้ามาติดอะไรมาเกาอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องพ่นตัวนี้
ต้องพ่นอยู่ตลอดอ่ะเนี่ยวิธีรอด
ใช่ นึกถึงก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
น่ากลัวน่ากลัวจริงขอให้เตือนตัวเองตลอด
ครับ
นึกได้เมื่อไหร่ก็ล้างพ่นแต่นี่มันกัดมือนะ
ครับ กัดมือครับอันนี้กัดมือ
มันมีแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์
กัดมือนี่ผมทานี่ผมรู้เลยว่าแสบมือเลย ครับ
เดี๋ยวโยธินเอานี้ไป
ครับ
แล้วขวดใหญ่ไปคอยเติม
ครับ
ถ้าขวดใหญ่ก็ใช้เป็นเดือนเลย
อ๋อ
ขวดใหญ่พันหนึ่ง
ครับพี่ประสานตอนนี้ถ้าขออนุญาตพูดเรื่องใกล้ตัวก่อน ผีน้อยกลับมาแล้วประมาณ สี่ห้าพัน แล้วที่เหลืออีกประมาณแสนกว่าคนกำลังทยอยกลับมาตามที่เกาหลีใต้เขานิรโทษกรรมให้ไม่เกินมิถุนายนที่จะถึงนี้อีกแสนกว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเราจะบริหารจัดการยังไงครับ
ผมไม่รู้หรอก โยธินเคยดูหนังผีดิบอาละวาดเมืองไหม
เคยครับ
เราดูมันไม่เป็นความจริงนะตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือตอนนั้นนะ
อืม อืม
เหมือน
นั่นคือจินตนาการนะครับ
เราดูบ่อยไอ้ผีดิบเดิน
อืม
พอมันไปกัดใครก็คนนึงก็ติด
ติด
แต่มันหนึ่งต่อหนึ่งนะ
อืม
ไอ้นี่มันหนึ่งต่อร้อยนะ
หนึ่งต่อร้อย ใครติดร้อยไปหมื่น ปิดหมื่นไปล้าน
ไอ้ผีผีดิบอะมันติดหนึ่งต่อหนึ่งต้องไปกัด
ครับ
กินแล้วเลือดมันถึงกัน
อืม อืม
ไอ้นี่ไม่ใช่นะ
อืม
มันเป็นไวรัส
ไวรัส
มันไม่ใช่ต้อง กินเลือดกัดเลือดนะ
อืม
มันไวรัสมันพาไป
เช่นคนเป็นโรคนี้อยู่แล้วถือว่าตัวเองเป็นพาหะ
เพราะฉะนั้น
แม้จะยังไม่แสดงอาการแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไอจามแล้วมีคนเดินผ่านคุณรับเชื้อไปแล้วนะครับ
ถ้าติดไม่เป็นไรหนึ่งเม็ด
อืม
แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราหน้ากากพอได้
หน้ากากช่วยได้ สิ่งที่เขาไอจามอืม
อยู่ขึ้นบันไดเลื่อน อยู่ขึ้นบันไดเลื่อนอยู่โหนรถเมล์
อ่า
ขึ้นรถไฟฟ้า
ขึ้นรถไฟฟ้า
จับกรแท็กซี่มันทั้งวันเลยเพราะดีที่สุดก็คือท่องไว้เนี่ย
พกแทนมือถืออันนี้ต้องรณรงค์นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ
ท่องไว้เลยท่องไว้เลย
ฆ่าไวรัสขจัดกลิ่นเหม็นในบ้านในรถแล้วก็สัตว์เลี้ยง
เพราะฉะนั้นถ้าคนมันจะต้องตายครึ่งโลก
ครับ
ก็ขอให้เราเป็นครึ่งหลัง
ขอเป็นครึ่งหลัง อืม อืม
ครึ่งโลกมันไปแง่แง่
ครับ
ถ้าวัคซีนไม่รีบออกมา
ครับ
ถ้าบอกอีกหกเดือนถ้าวัคซีนมา
อืม
ครึ่งโลกไปแน่นอน งานนี้ไปแน่นอน
อืม
ผมไม่ได้แช่งนะ
ครับ
เอาไม่อยู่เพราะมันรักษาไม่ทัน
อืม
ยารักษามี แต่หมอ หมอรักษาหมอมันก็กลับบ้านไม่ได้มัน
หมอ ใช่
โอ้โหชีวิตเขาใช่ไหม
ครับ อืม
และไอ้หมอก็ไม่พอเครื่องมือแพทย์ก็ไม่พอ
อืม อืม
อันตรายมากเพราะงั้นเราก็
อย่างนี้จะให้พี่พี่ตูนมาวิ่งช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่น่าจะไหวแล้วครับ
โอ้โห วิ่งวิ่งไปคนเอาตังค์ให้ตูนตูนติดอีก
ตูนติดอีกแล้วไปรับคนอื่นติดต่อไปอีก อืม
ให้ warning ให้ alert ให้กลัวขนาดที่ผมพูด
อืม ครับ
กลัวไว้ก่อน
กลัวไว้ก่อน
คน
อย่ามองว่าตระหนกไปล่วงหน้าจริงๆไม่นะฮะมองสถานการณ์ที่เลวร้ายไว้ก่อน
คนกลัวแล้วจะไม่ตายถ้าคนไม่กลัวตายมันจะตาย
ครับ
งานเนี่ย
อืม อืม
ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อยู่อยู่ผมจะรอดนะ
ครับ
ผมยังไม่รู้มาทางไหนเลยแต่ว่าเราระวังและขอให้เราเป็นครึ่งหลังของคนที่ไม่ตาย
อืม ครับ อืม
งานนี้ตายครึ่งโลก
ครับ
ถ้าภายในสามเดือนยังไม่ออกมานะ
อืม
วัคซีนยังไม่ออกเนี่ย
อืม
อิตาลีไปใหญ่นะ
อิตาลีตอนนี้เป็นผู้นำในกลุ่มของยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแซงเกาหลีใต้ไปแล้วนะครับ
อัตราการขยายไปเร็วมากแต่จีนเนี่ยขยายตัวช้าลง
อืม ครับ
เขาใจถึงเขาล็อกเลย
ล็อกดาวน์อู่ฮั่นเลยที่หูเป่ย
เขาล็อกเขาเอาทหารมาทุกมณฑลทหารลงเลยเพื่อนผมเพื่อนผมอยู่ที่นู่นเขาบอกเฮ้ยมึงทำได้ไง
อืม เหลือเชื่อนะครับพี่วสันต์ อืม อืม
บอกว่ามันเอาจริงๆนะ
อืม
มันจับมันตีมันเฆี่ยนมันฆ่าทิ้งเลยนะ
เพราะอู่ฮั่นนี่ถือเป็นเมืองเอกของมณฑลหูเป่ยสิบกว่าล้านคนนะครับล็อกดาวน์ไม่ให้ออกไปไหนแต่เขาใช้ เอ ไอ กับตัว robot ในการส่งยาส่งเสบียง ในการใช้กำลังทหารในการที่จะไป support เรื่องอาหารการกินให้ประชาชนของเขา
หนึ่งเขาล็อก
ครับ
สองคนข้างในเขาเขาดูแล
อืม
รัฐบาลน่าจะเอาวิธีเข้ามาทำ
อืม ให้นักการเมืองเนี่ยไปเดินแจกอาหารตามบ้านได้ไหมครับ
ล็อก โอ้
<laughs>
โอ้ยนักการเมืองก็จะไม่เหลือนะงานเนี่ย
ครับ
ไม่เหลือนะ
อืม
ทำเป็นเล่นๆไปเนี่ย
ครับพี่วสันต์ก็มีการคุยกันหลังจากที่อิตาลีนายกอิตาลีสั่งปิดประเทศเขาบอกได้รับคำแนะนำกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขายกหูหากันครับ
อืม
เขาแนะนำประธานาธิบดีสีบอกว่ายูควรทำแบบหูเป่ย ทำแบบอู่ฮั่นคือปิดประเทศนายกอิตาลีสั่งทันทีปิดประเทศเลย
ปิดเลย สมควร
ครับ อืม
เราก็ควรจะปิด
อืม
ปิดประเทศไทย
อืม เพราะเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ
ไม่ต้อง มันเศรษฐกิจจะพังเหรอมันไม่ได้มันพังไปแล้ว
อืมอืม
รถราไม่ต้องขายแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ผมขายถูกๆผมจะระบายสต็อกให้หมด
ตอนนี้นะครับ
มาเถอะผมขายถูกๆผมไม่ลดราคาแต่ผมแถมทองแถมระเบิดเถิดเทิงเอากี่แท่งอะ
อืม ตอนนี้โปรโมชั่นอะไรครับถ้าลูกค้าเดินเข้ามาซื้อเบนซ์ทองหล่อวันนี้คันหนึ่ง
เออผมบอกที่ราคาต้นทุน
ครับ
ต้นทุนหมายว่าโบนัสที่คาดว่าจะได้สิ้นปีนะผมให้ไปเลย
อ่า
แล้วผมก็แถมทองคำ
แถมทองคำเข้าไปอีก
ทองคำเนี่ยขาดทุน
ไม่ว่าจะซื้อผ่อนหรือจะซื้อสดก็แถม
แถมทองคำทุกคัน
อืม
แท่งหนึ่งก็สองหมื่นห้า
โอ้ตอนนี้ทองคำขึ้นนะครับ
เอออาจจะสามหมื่น
อืมอืม
แถมทองแท่งถ้าไม่พอ
อืม
ต่อรองเอาสองแท่งก็ได้
ครับ
ไม่พอเอาสามแท่งก็ได้ไม่พอเอาสี่แท่งก็ได้ขอให้ซื้อรถอย่างเดียว
ขอให้ซื้ออย่างเดียวแม้จะขาดทุนก็ยอมขาย
เพื่อให้รถหมดสต็อก
ครับ
ผมมีเหลือไม่กี่คันละผมทำจากร้อยกว่าคันตอนนี้เหลือสักวันนี้เหลือสักเจ็ดสิบ
มีรุ่นไหนบ้างครับบอกได้ไหมครับ ซี อี เอส
C class
อ่า
E class
ครับ ก็ C ว่าตั้งแต่สองล้านกว่าขึ้นไป
สองล้านสอง
โอ้ไม่แพงนะฮะสองล้านต้นๆเอง
มันตั้งสองล้านห้าไงเราลดสามแสนเลย
ครับ อืม
ต้นทุนผมลดให้เลยสามแสน
ครับ
แล้วแถมทองคำ
อืม
ผมทำ
แล้วยังยังจะรอเอาส่วนที่ขายได้ทั้งปีไปลุ้นว่าเปิดซองคนนั้นได้เท่าไหร่ดีเดินเอาไปแถมอีก
นี่ให้แล้วให้ตรงนี้เลย
อ๋อให้ตรงนี้เลยนะครับ
ให้ตรงนี้เลย
อืมแถมทองอีก
แล้วตอนนี้ เป็นนาที
อืม
เหมาะที่จะซื้อรถเพราะเรามีในสต็อก
อืม
แล้วแคมเปญมอเตอร์โชว์ที่พี่ตุ่น
ไม่ได้จัดครับมอเตอร์โชว์ท้ายที่สุดก็เลื่อนเลื่อน
เขาเลื่อน เลื่อนไปเมษาอาจจะพฤษภามิถุนาผมไม่รู้อะ
อืม ครับ
เขาไม่เลื่อนก็ไม่มีคนไป
มีบางคนพี่วสันต์ครับเขาบอกในโลกออนไลน์บอกให้คุณปาจินเนี่ยเลื่อนเถอะไปจัดพร้อมมอเตอร์เอ็กซ์โปคุณขวัญชัยสิ้นปีเลยครับเป็นบิ๊กมอเตอร์โชว์เลยครับ
อยู่ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ฮะ
เขาจัดก็ไม่มีคนไป
ครับ
และคนไปยืนขายรถก็ลูกน้องผมผมถามมึงไปไหมไม่ไป
ไม่ไป
คนมาดูเดี๋ยวมาติดผม
อืม
เพราะฉะนั้นมอเตอร์โชว์เลื่อน
ครับ
ผมมีสต็อก
อืม
ลดราคารีบซื้อ รถเมษายน มันจะไม่ออกมาผลิตแล้ว
หยุดแล้วนะครับ
part มันไม่มาไม่มี part
ไม่มีชิ้นส่วนมา
โรงงานทำชิ้นส่วนไม่ส่งมาอยู่จะผลิตรถได้ไง
แล้วอาจจะติดเรื่องโลจิสติกการขนส่งด้วยนะครับ โอ้อันนี้เพิ่งรู้นะฮะคุณผู้ชมฮะ เพิ่งทราบนะครับว่าถ้าใครจะซื้อรถหรูโดยเฉพาะ Mercedes-Benz
ราคาถูก
ให้รีบซื้อในราคาถูกแล้วแถมไม่อั้นเลย เอาเท่าไหร่มาคุยกันแท่งสองแท่งสามแท่ง
แล้วก็เดี๋ยวนี้ โลจิสติกมันต้องใช้รถบรรทุกรถบรรทุกก็จะขาดตลาดเมษาหมดเลยของไม่มี
อืม อืม ครับ
ของไม่มาแล้ว part ไม่มีแล้ว
อืม
บริษัทรถยนต์เขาไม่
supply ไม่พอด้วย
เขาไม่กล้าพูดรถมันจะขาดตลาด
อืม